ตอบคำถามนี้นะคะ ถ้าผ่านหมดแล้วประเมินออกมายอดกู้ได้ไม่เท่ากับที่เรายื่นขอยกเลิกได้ไหมนะคะออฟ แนะนำวิธีแก้อย่างนี้แล้วกันนะคะ ข้อแรกนะคะให้ไปเจรจากับผู้ขายนะคะ ว่าราคาประเมินทรัพย์เนี้ยบ้านหลังเนี้ยมันได้มาเท่านี้นะคะ ซึ่งมันน้อยกว่าราคาจริงที่เราซื้อขายกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยกันแบบไหนได้บ้างต่อรองราคาได้ไหมเป็นส่วนลดอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือทางเลือกแรกนะทางออกแรกแล้วกันทางออกที่2ค่ะนั่นคือการยื่นอุทธรณ์ค่ะ ยื่นอุทธรณ์ไป แต่การยื่นอุทธรณ์นั้นอย่างที่ออฟบอกนะคะว่าเราต้องหาเหตุผลอื่นๆมาประกอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย เช่น ราคา บ้านไทยเดียวกันแอเรียเดียวกันนะคะ ของเพื่อนบ้านแล้วกันเขาประเมินได้มากกว่านี้นะคะ ช่วยประเมินใหม่อีกรอบนึงได้ไหมว่าทำไมของเรามันได้น้อย แต่ ถ้าเลือกทางเลือกนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้องทำการบ้านนิดนึงนะคะ
หรือ 3
เราย้ายทรัพย์ค่ะ เปลี่ยนทรัพย์นะคะหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า เรา กู้ได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ สมมติเรากู้ได้3 ล้าน ทีนี้เราต้องเลือกบ้านที่ต่ำกว่า หรือว่า ไม่ชนกับศักยภาพในการกู้ของเรามากเกินไป และที่สำคัญคือต้องเลือกบ้านให้ราคาประเมินเนี่ยสูงกว่า ราคาบ้านด้วยโอเคไหมคะเผื่อว่าถ้าเรากู้ได้ไม่เต็ม 100% นะคะ เราก็สามารถที่จะ cover กับราคา บ้านที่เราซื้อจริงด้วยนะคะ อันนี้ต้องวางแผนดีๆนะคะ ก่อนที่จะกู้ซื้อบ้านนะคะ เวลาที่เรายื่นเข้าไปแล้วเนี่ยเรามาแก้ทีหลังมันจะยุ่งยากนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ปรึกษาออกมาเนี่ยจะวางแผนให้เลยว่าโจทย์ของลูกค้าต้องการอะไรนะคะ ต้องการแบบไหน แล้วจะต้องวางแผนยังไงเพื่อที่จะให้ได้ตามโจทย์ของลูกค้ามากที่สุดนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือใครอยากปรึกษาโดยตรงกับออฟนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ทักมาคุยกันได้เลยค่ะ